แม่ศรีสุขลงมาเดินรอบที่สองแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่ต้องสั่งเลยทีนี้ เดินเองเลยเนี่ยโน่นไปละ คุยอยู่กับใครก็ไม่รู้
สวัสดีจ้าที่รักครับ
อ้าวสวัสดีจ้าโอ้โห จะใส่แว่นจำไม่ค่อยได้เลยนะน่ะ
อืมปีกอีกอยู่สิ
อืมนิดน้อยหน่อยอืมสบายดีกำลังถ่ายคลิปแม่อยู่
โอเคหรือไปแล้วเอาตามสบาย
ครับตามสบาย ไม่รู้แม่กูอยู่กับใคร มีเพื่อนเดินแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบเดินตาม แต่ถ้าแต่ถ่ายซูมแล้ว ถ่ายซูมนี่เราจะภาพมันจะแบบเต้นมาก
เอาใหญ่เลยทำไมทีนี้
สวัสดี
รู้ได้ไงว่ามันที่รักไม่งั้นมันมันจะกล้ามาจีบแกเหรอ
มีคนแอบถ่ายรูปแม่สีสุกด้วย <laughs> ถ่ายข้างหลัง เนี่ยจะเขาจะขอถ่ายรูปอีกแล้วมึงเนี่ยสงสัยจะขอถ่ายรูปอีกแล้วน่ะมีคนมาขอถ่ายรูป
ผมอยู่ชลบุรีแม่อยู่เทพารักษ์แล้วแล้วแกแกก็เดินไม่ไหวไงผมก็เลยต้องต้องมาดูแก
อ่ะขอเอาแรงบันดาลใจ
แล้วผมก็จะผมก็จะชวนเขาออกกำลังกายแกก็ไม่มา
แม่เขาอะไม่ไม่ยอมมาออกกำลัง
แม่ผมแปดสิบหกแม่อยู่เทพารักษ์เนี่ยมอส้มฟ้าเนี่ย
นี่แปด เนี่ยแปดเก้า
เนี่ยก็แก่กว่าแม่ผมนิดหน่อยก็เนี่ยก็มีเออนี่ก็มีผมก็บอกว่าทำไมไม่ไม่ยอมเดินแล้วน้องๆกับพี่น้องก็เป็นภาระหมดเลย
เจ็บ เจ็บใช่ไหมคะ
ครับ ผมอยู่ชลบุรีผมเนี่ยมาดูแกสี่ห้าวันแล้ว
อ๋อ
เห็นอาม่าแล้วผมโอ้โหผมทึ่งเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปอาม่าไปให้แม่ผมดู
แข็งแรงนะคะ
เอออาม่าแกสิบเก้าเดินได้
จะเอาคลิปไปเอาจะเอาคลิปไปให้เขาดูไหมคลิปวิดีโอ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไลน์คุณลำจะเอาคลิปคุณ
ครับได้เลยครับ โอ้โหอาม่าแข็งแรงมากคุย
อ่ะถ่ายรูปกับเขากับแม่หน่อยดิ
อ๋อนี่แม่แม่พี่เหรอ
แม่ผมเอง
ครับ พี่อะไรพี่อะไรละ
ผมก็จะเจ็ดสิบแล้ว
โอ้ยแกแกแข็งแรงเนาะ
คนต่อ
นี่ผมจะไปล่องแก่งลำน้ำว้าแกไม่ยอมให้ไป
ผมหกสิบเอ็ดหกสิบสอง
ผมจะไปล่องแก่งลำน้ำว้าโหดที่สุดในประเทศไทยเขาไม่ยอมให้ไป
ก็ผมอยู่บางพระผมอยู่แถวอ่างบางพระเลยผมมาอยู่กันสามสี่สามสี่วันแล้ววันเนี้ย
อ่า
ผมปกติผมปั่นจักรยานไงผมปั่นจักรยานมาด้วย ผมก็เลยไม่เคยมานี่เกือบยี่สิบปีแล้วอาม่าแข็งแรงเนาะครับไปครับไปเห็นไปคุยไปก็ได้ผมเห็นแล้วผมทึ่งเลยแหละ ให้แม่ผมดูบ้างละ
นี่นี่ก็เพิ่งมาฝึกซ้อมอยู่สามปีเอง แต่ก่อนนี้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเดินไม่ได้เหมือนกัน
สามปีแล้วเหรอ แต่แม่ผมตอนนี้ความจำเริ่ม
นั่ง
เก่งนะคะ
จะไม่ค่อยดีแล้ว เริ่มจะจำใครไม่ค่อยได้ละ
ก็เพราะไม่ออกมาข้างนอกไง อยู่แต่อยู่เหตุอยู่ที่จำเจ
ใช่ เขาเขาอยู่แต่ในบ้านคนเดียวแล้วก็เมื่อก่อนมีหมาหมาตายไปแล้วไงแกก็เลยไม่มีเพื่อน
แต่ไม่เหมือนกัน
เขาเรียกเขาเรียกอยู่กับอยู่กับพื้นที่จำเจมันก็เลยทำให้สมองไม่ทำงาน
ดีค่ะ
โอเคครับ
แต่ถ้าเห็นภาพเคลื่อนไหวอย่างอื่นข้างหน้าก็จะดูดีขึ้นฮะ
ครับ
ไปดู
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไลน์ก่อนเดี๋ยวขอไลน์.